สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า กับแม่เหมียว แม่ลูกสอง ชาแนล เนาะจ้า มื้อนี้ก็มานาคือเก่าเนาะจ้า ชีวิตวิถีชาวนาก็ต้องมานาล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแพะ เฮ็ดนา เลี้ยงปลา ก็มาเบิ่งนา มาเลาะเบิ่งน้ำว่าคันแทมันขาดบ่พี่น้อง คันแทนา น้ำมันมาแรงหลายคันแทขาดเบิด มาเบิ่งข้าวเบิ่งดูพี่น้อง ข้าวเพียงกันดีดีงามงาม ปีนี้นี่ข้าวงามอีหลี ข้าวสูง สูงท่วมหัวอีหลีพี่น้องปีนี้ เลี้ยงแบ้ได้เอาขี้แบ้มาใส่ เอาขี้แบ้มาใส่แล้วก็ ซื้อปุ๋ยน้ำมาฉีดสองขวด เบิ่งดูพี่น้อง ข้าวงามหลายจะว่าล้ม สูงหลายบ่ทันได้ออกรวงอยู่ ล้มไว้ท่าแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เบิ่งข้าวล้มดูพู้นน่ะพี่น้อง งามหลาย งามหลายก็บ่ดี อันนี้เอาขี้แบ้มาลงใส่นี่ งามคักพี่น้อง ขี้แบ้ ถืกขี้แบ้ ปีนี้เบิดปุ๋ยสองขวด ประหยัด ใส่ขี้แบ้เอา เราเลี้ยงแบ้เราก็เอาขี้แบ้ แล้วก็ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยไว้ขอบสากลางทุ่งจ้ะ ได้กินแล้ว กำลังเป็นเครือ เนี่ย เบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้กิน ก็ปลูกไว้พี่น้อง นี่ เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ อันนี้อยู่กลางทุ่งแล้วจ้ะ นี่อยู่กลางทุ่งกัน ปลูกคือกัน ปลูกกล้วย กล้วยอั่น โครงการพระราชดำริเพิ่นไปเอามา ได้มาหก หกต้น เพิ่นก็ปลูกนี่ เพิ่นมันก็ออกแม่แพร่ลูกนี่ นี่ผู้ใดว่าอั่นปลูกกล้วยอันนั้นกลางพรรษาบ่ได้กินกัน เบิ่งไว้เด้อพี่น้องอย่าไปเชื่อเด้อ เบิ่งถอกแล้ว นี่ รอบปีมานี่ถอกแล้ว ได้กินแล้ว อย่าสิเชื่อคนเด้อพี่น้อง เราต้องลงมือทำซะก่อนนี่ กล้วย เขาว่าอั่นปลูกกล้วยกลางพรรษาบ่ได้กินว่าซั้น เบิ่งถอกออกเบิดซุต้นแล้วพี่น้อง เบิ่งดูพู้นน่ะ งามบ่พี่น้อง งามงาม มันก็ออกแม่แพร่ลูก เราก็ขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆเนี่ยกล้วยโครงการพระราชดำริได้มา เพิ่นก็เอามาปลูก นี่จ้ะ ปลูกไว้ งามแล้ว เราก็ขยายพันธุ์เอาเนาะพี่น้อง เราก็ปลูกไป ปลูกซุหม้อง ปลูกไว้ซุหม้องกล้วย แล้วก็ใส่ลี เราก็มาใส่ลีพร้อมนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ใส่ลีไว้ถ้ากินปลา แต่ว่าหัวก็ใส่ บ่ทันได้เบิ่งว่ามันมีปลาบ่ เราก็ใส่ไว้เนาะ วิถีชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ มีปูกินปู มีปลากินปลา บ่ต้องไปซื้อ ซื้อนิดนิดหน่อยหน่อยประหยัดเงินเราไปนำ นี่พี่น้อง น้ำก็ไหลอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่นี่ปีนี้น้ำดี ฝนดี น้ำไหลมาแต่ทางภูจ้ะ เนี่ย เราก็ใส่ไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ ไว้ถ้ากินปูกินปลากินหอย เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ วนเวียนอยู่กับไร่กับนานี่ล่ะจ้า นี่ บ่ได้ไปไส แล้วก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วก็มานาจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย